ไม่ต้องรัก กันจนล้นฟ้า ไม่ต้องหา ถ้อยคำหวานหวาน สิ่งที่เคยบอกกัน ก็ยังสูงอยู่ ขอแค่รัก คำเดียวเท่านั้น หมายถึงฉันคนเดียวก็รู้ ฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรัก เท่าฟ้า แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรัก กันชั่วนิรันดร์ ตราบว่าฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม